ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับเกิดขึ้นเนี่ย ศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้เป็นแบบนี้นะครับวันเกิดเหตุนะครับจำเลยนะครับเขาเนี่ยขับรถยนต์บรรทุกสิบล้อนะครับซึ่งเป็นรถยนต์บรรทุกสิบล้อเนี่ยขนาดใหญ่นะครับแล้วจำเลยนะครับจอดรถเนี่ยในบริเวณที่มีจุดกลับรถนะครับที่เขาเนี่ยเป็นสถานที่เนี่ยสามารถจอดรถได้แล้วในวันเกิดเหตุนะครับจำเลยนะครับซึ่งขับรถยนต์บรรทุกสิบล้อเนี่ยนะครับจอดรถเนี่ยต่อจากรถบรรทุกนะครับยี่สิบสองล้อทีนี้ครับรถเนี่ยครับจอดเนี่ยในเวลาค่ำคืนนะครับแล้วก็บังเอิญนะครับก็มีรถบรรทุกเนี่ยจอดต่อกันนะครับสองคันแล้วนะครับแล้วทีนี้เสร็จแล้วนะครับที่เกิดเหตุนะครับในวันเกิดเหตุเนี่ยเป็นเวลามืดนะครับในเวลาค่ำคืนนะครับแล้วก็มีเหตุนะครับซึ่งคนเนี่ยซึ่งเขาขับรถเนี่ยนะครับเป็นรถยนต์บรรทุกเหมือนกันนะครับซึ่งเขาเนี่ยขับรถมานะครับตามท้องถนนเนี่ยบังเอิญนะครับคนที่ขับรถยนต์บรรทุกนะครับเขาเนี่ยขับรถยนต์บรรทุกนะครับได้เกิดไปเฉียวชนนะครับรถยนต์บรรทุกสิบล้อทีนี้ครับพอเกิดเฉียวชนแล้วนะครับรถเสียหลักเลยนะครับก็เป็นเหตุนะครับให้มีการเสียชีวิตด้วยทีนี้ครับผู้โดยสารนะครับซึ่งนั่งรถมาด้วยนะครับในรถยนต์บรรทุกคันที่มาชนท้ายรถยนต์บรรทุกสิบล้อเนี่ยนะครับบาดเจ็บสาหัสขาเนี่ยนะครับหักเลยนะครับทีนี้ครับคดีนี้นะครับก็พนักงานสอบสวนนะครับท่านเนี่ยได้ไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุนะครับเพราะว่าเป็นอุบัติเหตุเนี่ยซึ่งค่อนข้างร้ายแรงนะครับมีผู้เสียชีวิตเนี่ยหนึ่งท่านแล้วก็มีผู้โดยสารนะครับซึ่งมากับรถยนต์บรรทุกยี่สิบสองล้อเนี่ยนะครับซึ่งมาชนท้ายรถยนต์บรรทุกที่จอดอยู่เนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสคดีเนี่ยครับทางพนักงานสอบสวนนะครับได้เข้าไปทำการบันทึกภาพนะครับแล้วก็บันทึกสถานที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ได้สรุปสำนวนนะครับส่งพนักงานอัยการนะครับมีความเห็นเนี่ยควรสั่งฟ้องรถยนต์บรรทุกสิบล้อนะครับซึ่งจอดรถเนี่ยในเวลาค่ำคืนนะครับแล้วก็ ไม่ได้จัดให้มีแสงไฟนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับการที่พนักงานอัยการนะครับท่านเนี่ยบรรยายฟ้องไปนะครับแต่ข้อเท็จจริงนะครับในคดีนี้นะครับจากการที่ศาลนะครับท่านพิจารณาเนี่ยจากภาพถ่ายนะครับในสถานที่เกิดเหตุจากการที่พนักงานสอบสวนนะครับซึ่งเป็นตำรวจเนี่ยได้มาให้การนะครับในวันสืบพยานเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้อแตกต่างอย่างนี้นะครับศาลนะครับท่านเนี่ยจะหยิบยกเนี่ยมาประกอบในการพิจารณาคดีนี้อย่างไรนะครับก็แต่ก่อนอื่นนะครับซึ่งเราเนี่ยจะเข้ามาดูข้อเท็จจริงและคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับทนายอ้อนะครับก็อยากขออนุญาตนำเรียนนะครับให้เราเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดมาตราสามร้อยเข้ามาปรับด้วยนะครับมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดวางหลักไว้แบบนี้นะครับผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกินสิบปีและปรับไม่เกิน สองแสน บาทมาตราสามร้อยวางหลักไว้แบบนี้นะครับผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสนะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับมาตราห้าสิบสี่มาตราห้าสิบหกวรรคสอง หกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบแปดและหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลักกฎหมายกันนะครับมาตราห้าสิบสี่นะครับมีสองวรรควรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับการหยุดรถหรือการจอดรถในทางเดินรถผู้ขับขี่นะครับต้องให้สัญญาณด้วยมือและแขนตามมาตราสามสิบเจ็ดหรือไฟสัญญาณตามมาตราสามสิบแปดก่อนที่จะหยุดรถหรือจอดรถในระยะไม่น้อยกว่าสามสิบเมตรนะครับและจะหยุดรถหรือจอดรถได้เมื่อผู้ขับขี่เห็นว่าปลอดภัยนะครับและไม่เป็นการกีดขวางการจราจรมาตราห้าสิบสี่วรรคสองผู้ขับขี่ต้องจอดรถทางด้านซ้ายของทางเดินรถนะครับและจอดให้ด้านซ้ายของรถนะครับขนานกับขอบทางหรือไหลทางนะครับในระยะไม่เกินยี่สิบห้าเซนติเมตรหรือจอดรถตามทิศทางหรือด้านหนึ่งด้านใดของทางเดินรถที่เจ้าพนักงานจราจรกำหนดไว้แต่ในกรณีที่มีช่องเดินรถประจำทางอยู่ทางด้านซ้ายสุดนะครับของทางเดินรถห้ามมีให้ผู้ขับขี่นะครับจอดรถในลักษณะดังกล่าวในเวลาที่กำหนดให้ช่องเดินรถประจำทางนั้นมาตราห้าสิบหกมีสองวรรควรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับในกรณีที่เครื่องยนต์หรือเครื่องอุปกรณ์ของรถขัดข้องจนต้องจอดรถในทางเดินรถผู้ขับขี่ต้องนำรถให้พ้นทางเดินรถโดยเร็วที่สุดวรรคสองนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ของคดีนี้เลยนะครับในกรณีตามวรรคหนึ่งถ้าจำเป็นต้องจอดรถอยู่ในทางเดินรถผู้ขับขี่นะครับต้องจอดรถในลักษณะที่ไม่กีดขวางการจราจรนะครับและต้องแสดงเครื่องหมายหรือสัญญาณตามลักษณะและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงมาตราหกสิบเอ็ดวางหลักไว้แบบนี้นะครับในเวลาที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอที่ผู้ขับขี่นะครับจะมองเห็นรถที่จอดในทางเดินรถได้โดยชัดแจ้งในระยะไม่น้อยกว่า หนึ่ง ร้อยห้าสิบ เมตรนะครับผู้ขับขี่นะครับซึ่งจอดรถในทางเดินรถหรือไหล่ทางนะครับต้องเปิดไฟหรือใช้แสงสว่างตามประเภทลักษณะและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงคดีนี้ครับศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยแปดสิบหกอนุหกเข้ามาปรับด้วยนะครับและก็ศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสองวรรคหนึ่งเข้ามาปรับด้วยนะครับประกอบมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวรรคสองนะครับมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบหกวางหลักไว้แบบนี้นะครับคำพิพากษาหรือคำสั่งต้องมีข้อสำคัญเหล่านี้เป็นอย่างน้อยนะครับไฮไลท์อยู่ในอนุหกนะครับเหตุผลในการตัดสินทั้งในปัญหาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสองวรรคหนึ่งวางหลักไว้แบบนี้นะครับห้ามมิให้พิพากษาหรือสั่งเกินคำขอหรือที่มิได้กล่าวในคำฟ้องไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลยนะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ามีสองวรรคนะครับวรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับข้อกฎหมายทั้งปวงอันคู่ความอุทธรณ์ร้องอ้างอิงให้แสดงไว้โดยชัดเจนในฟ้องอุทธรณ์นะครับแต่ต้องเป็นข้อที่ได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วแต่ในศาลชั้นต้นวรรคสองนะครับข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยหรือที่เกี่ยวกับการไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้อันว่าด้วยอุทธรณ์นะครับเหล่านี้ผู้อุทธรณ์นะครับหรือศาลเนี่ยยกขึ้นอ้างได้แม้นว่าจะไม่ได้ยกขึ้นว่ากันในศาลชั้นต้นก็ตามคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยตัดสินเอาไว้นะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับคดีนี้ครับโจทก์นะครับบรรยายฟ้องว่าถนนที่จำเลยจอดรถนะครับมีสภาพมืดไม่มีแสงสว่างนะครับจำเลยเนี่ยไม่ได้เปิดโคมไฟเล็กนะครับโคมไฟท้ายนะครับและโคมไฟส่องป้ายทะเบียนรถเพื่อเป็นสัญญาณให้ผู้ใช้ยานพาหนะเห็นรถที่จอดได้โดยชัดแจ้งในระยะไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับอันเป็นองค์ประกอบของพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราหกสิบเอ็ดนะครับและกฎกระทรวงฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับโดยไม่ได้บรรยายฟ้องว่ารถบรรทุกสิบล้อคันที่จำเลยขับนะครับมีเครื่องยนต์และอุปกรณ์ของรถขัดข้องทั้งมิได้มีคำขอนะครับให้ลงโทษจำเลยตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราห้าสิบหกแต่อย่างใดแต่ศาลชั้นต้นนะครับกลับวินิจฉัยว่าจำเลยนะครับไม่ได้แสดงเครื่องหมายตามสัญลักษณ์ที่กำหนดในกฎกระทรวงฉบับที่สิบเอ็ดนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าออกตามความในพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราห้าและมาตราห้าสิบหกวรรคสองนะครับข้อสองอนุหนึ่งข้อสามและข้อหกซึ่งกำหนดนะครับให้ผู้ขับขี่รถบรรทุกนะครับนอกเขตกรุงเทพมหานครเขตเมืองพัทยาหรือเขตเทศบาลนะครับต้องแสดงเครื่องหมายหรือสัญญาณในกรณีที่จำเป็นต้องจอดรถอยู่ในทางเดินรถเนื่องจากเครื่องยนต์นะครับหรือเครื่องอุปกรณ์ของรถขัดข้อง โดยมีเครื่องหมายทำด้วยแผ่นโลหะสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับยาวไม่ต่ำกว่าด้านละห้าสิบเซนติเมตรติดด้วยแถบสะท้อนแสงสีขาวนะครับขอบสีแดงกว้างห้าเซนติเมตรนะครับมีรูปสามเหลี่ยมผืนผ้านะครับสีดำกว้างแปดเซนติเมตรยาวยี่สิบห้าเซนติเมตรหัวท้ายมนนะครับอยู่บนพื้นสีขาวนะครับในแนวดิ่งพร้อมขาตั้งนะครับโดยให้ฐานของรูปสามเหลี่ยมนะครับขนานกับพื้นไว้ที่ด้านหน้าและด้านหลังของรถห่างจากรถนะครับไม่ต่ำกว่าห้าสิบเมตรและไม่ได้ให้สัญญาณไฟนะครับกระพริบสีเหลืองอำพันหรือสีขาวนะครับติดอยู่หน้ารถทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับและสัญญาณไฟกระพริบสีแดงหรือสีเหลืองอำพันนะครับติดอยู่ด้านท้ายรถทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับรวมทั้งไม่ตั้งวางกลวยสัญญาณจราจรนะครับกองกิ่งไม้หรือวัตถุอื่นใดนะครับไว้ที่ท้ายรถของจำเลยอันเป็นการวินิจฉัยนะครับเกินไปกว่าที่โจทก์กล่าวในฟ้องไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบหกอนุหกมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสองวรรคหนึ่งและศาลชั้นต้นนะครับยังมิได้วินิจฉัยเลยว่าจำเลยนะครับไม่ได้เปิดโคมไฟเล็กโคมไฟท้ายและโคมไฟส่องป้ายทะเบียนรถยนต์ไว้อันเป็นองค์ประกอบของพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราหกสิบเอ็ดและกฎกระทรวงฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับตามที่โจทก์ฟ้องหรือไม่แม้นศาลชั้นต้นนะครับจะปรับบทลงโทษจำเลยนะครับตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราหกสิบเอ็ดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดตรงตามคำขอท้ายฟ้องของโจทก์แต่ก็เป็นการมิชอบด้วยเช่นกันนะครับเพราะเป็นคำพิพากษาเนี่ยที่ไม่ได้แสดงเหตุผลในการตัดสินนะครับในการวินิจฉัยข้อเท็จจริงและปรับเข้ากับข้อกฎหมายนะครับตามนัยยะแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยแปดสิบหกอนุหกนะครับเมื่อจำเลยนะครับเป็นฝ่ายอุทธรณ์ว่าไม่ได้กระทำความผิดตามฟ้องและศาลอุทธรณ์ภาคสามนะครับเห็นว่าปัญหาดังกล่าวนะครับเป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับศาลอุทธรณ์ภาคสามเนี่ยนะครับมีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยแปดสิบหกอนุหกนะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวรรคสองและศาลอุทธรณ์ภาคสามนะครับฝั่งว่ารถบรรทุกสิบล้อของจำเลยนะครับได้เปิดโคมไฟเล็กโคมไฟท้ายและโคมไฟส่องป้ายทะเบียนรถยนต์ไว้และพิพากษายกฟ้องนะครับในความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดด้วยดังนี้ครับโจทก์นะครับจะฎีกาว่าพยานโจทก์และโจทก์ร่วมนะครับเบิกความยืนยันว่าจำเลยนะครับจอดรถในบริเวณที่เกิดเหตุโดยไม่ได้เปิดโคมไฟเล็กโคมไฟท้ายและโคมไฟส่องป้ายทะเบียนรถยนต์นะครับจำเลยเนี่ยจึงกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพั พันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หาได้ไหมเพราะถือว่ามิใช่ข้อที่โจทก์นะครับได้ยกขึ้นว่ากล่าวกันมาแล้วโดยชอบในศาลอุทธรณ์ภาคสามนะครับต้องห้ามมิให้ฎีกานะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สองร้อยสี่สิบเก้า ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบหก อนุ หก มาตรา สิบห้า นะครับส่วนความผิดนะครับตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ห้าสิบสี่ วรรคสอง มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด วรรคหนึ่ง กรณีนะครับผู้ขับขี่เนี่ยต้องจอดรถในทางด้านซ้ายของทางเดินรถนะครับและจอดรถให้ด้านซ้ายของทางเดินรถเนี่ยขนานชิดกับขอบทางหรือไหลทางนะครับในระยะไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตรนั้นโจทก์นะครับบรรยายฟ้องในความผิดฐานนี้ว่าจำเลยนะครับจอดรถในช่องทางเดินรถในลักษณะกีดขวางการจราจรนะครับโดยไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายแต่เมื่อข้อเท็จจริงเนี่ยฟังได้ตามที่ปรากฏจากภาพถ่ายว่ารถยนต์บรรทุกสิบล้อของจำเลยนะครับจอดอยู่ในลักษณะเกือบชิดเส้นทึบนะครับริมขอบทางด้านซ้ายซึ่งสอดคล้องกับที่ได้ความจากคำเบิกความของร้อยตำรวจตรีปอนะครับพยานโจทก์และโจทก์ร่วมว่ารถยนต์บรรทุกสิบล้อเนี่ยนะครับของจำเลยเนี่ยจอดค่อนข้างชิดไปทางด้านซ้ายนะครับและเชื่อได้ว่าในช่องทางเดินรถทางด้านขวานะครับของตัวรถเนี่ยยังมีพื้นที่ว่างอยู่พอสมควรนะครับจึงยังรับฟังไม่ได้ว่าจำเลยเนี่ยจอดรถยนต์บรรทุกสิบล้อนะครับในช่องเดินรถในลักษณะกีดขวางการจราจรโดยไม่จอดรถให้ด้านซ้ายของรถนะครับขนานชิดกับขอบทางหรือไหลทางนะครับในระยะห่างไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตรการกระทำของจำเลยนะครับจึงไม่เป็นความผิดฐานดังกล่าวคดีนี้ครับโจทก์นะครับยื่นฟ้องนะครับขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด มาตรา สามร้อย พระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ห้าสิบสี่ หกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับคดีนี้ครับจำเลยนะครับให้การปฏิเสธเลยนะครับระหว่างพิจารณานะครับนางวิไลเนี่ยมารดาของนายวิรัตนะครับยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์นะครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยอนุญาตเฉพาะข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายคดีนี้ครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วเนี่ยท่านพิพากษาว่าจำเลยนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด มาตรา สามร้อย พระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ห้าสิบสี่ วรรคหนึ่ง หกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับการกระทำของจำเลยนะครับเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ จำคุกนะครับสองปีทางนำสืบของจำเลยนะครับเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษนะครับลดโทษให้หนึ่งในสามตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบแปด คงจำคุกหนึ่งปีสี่เดือนจำเลยเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับสู่ศาลอุทธรณ์นะครับคดีเนี่ยครับศาลอุทธรณ์ภาคสามนะครับท่านเนี่ยพิพากษากลับนะครับให้ยกฟ้องโจทก์เนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับข้อเท็จจริงนะครับรับฟังเป็นยุติได้ว่าในวันเวลาและสถานที่เกิดเหตุตามฟ้องนะครับจำเลยเนี่ยจอดรถยนต์บรรทุกสิบล้อนะครับคันหมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ แปดสองศูนย์เจ็ด ระยองนะครับซึ่งบรรทุกข้าวสารนะครับต่อท้ายรถยนต์บรรทุกกึ่งพ่วงยี่สิบสองล้อนะครับคันหมายเลขทะเบียน เจ็ดหนึ่ง ศูนย์สามศูนย์สี่ นะครับสระบุรีลากจูงรถคันหมายเลขทะเบียน เจ็ดหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ห้า นี่นะครับสระบุรีซึ่งบรรทุกไม้แปรรูปโดยมีนายจำเลืองนะครับเป็นคนขับในช่องเดินรถที่ขยายออกไปนะครับเพื่อใช้เป็นที่กลับรถยนต์ขนาดใหญ่โดยไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดของรถนะครับล้ำเข้าไปในช่องทางเดินรถทางหลักไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับต่อมาเนี่ยนะครับผู้ตายเนี่ยขับรถยนต์บรรทุกกึ่งพ่วงนะครับยี่สิบสองล้อคันหมายเลขทะเบียนนะครับ เจ็ดศูนย์ห้าหกสี่ห้า นะครับขอนแก่นลากจูงรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนนะครับ เจ็ดศูนย์ห้าหกสี่หก ขอนแก่นบรรทุกไม้ยูคาลิปตัสนะครับและมีผู้เสียหายเนี่ยนะครับโดยสารมาด้วยเมื่อไปถึงสถานที่เกิดเหตุนะครับรถยนต์บรรทุกกึ่งพ่วงยี่สิบสองล้อของผู้ตายนะครับเสียหลักแล่นเฉียวชนรถบรรทุกสิบล้อของจำเลยนะครับบริเวณล้อหลังด้านขวานะครับแล้วเลยไปชนท้ายรถบรรทุกกึ่งพ่วงยี่สิบสองล้อของนายจำเลืองเนี่ยนะครับเป็นเหตุให้ผู้ตายนะครับถึงแก่ความตายตามสำเนารายงานการชันสูตรพลิกศพและผู้เสียหายนะครับกระดูกต้นขาซ้ายหักนะครับได้รับอันตรายสาหัสรายละเอียดปรากฏตามสำเนาผลการชันสูตรบาดแผลของแพทย์นะครับมีปัญหาต้องวินิจฉัยว่าจำเลยนะครับกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองหรือไม่นั้นเห็นว่าสำหรับความผิดนะครับตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดโจทก์นะครับบรรยายฟ้องว่าถนนที่จำเลยจอดรถนะครับมีสภาพมืดไม่มีแสงไฟส่องสว่างนะครับจำเลยเนี่ยไม่ได้เปิดโคมไฟเล็กโคมไฟท้ายและโคมไฟส่องป้ายทะเบียนรถยนต์นะครับเพื่อเป็นสัญญาณให้ผู้ใช้ยานพาหนะเนี่ยเห็นรถที่จอดนะครับในระยะชัดเจนเนี่ยในระยะไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับอันเป็นองค์ประกอบของพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หกสิบเอ็ด และกฎกระทรวงนะครับฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยไม่ได้บรรยายฟ้องว่ารถยนต์บรรทุกสิบล้อนะครับคันที่จำเลยขับเนี่ยมีเครื่องยนต์และอุปกรณ์ของรถขัดข้องทั้งมิได้มีคำขอนะครับให้ลงโทษจำเลยตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ห้าสิบหก แต่อย่างใดแต่ศาลชั้นต้นนะครับกลับวินิจฉัยว่าจำเลยนะครับไม่ได้แสดงเครื่องหมายตามลักษณะที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับฉบับที่สิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ออกตามความในพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ห้า มาตรา ห้าสิบหก วรรคสองนะครับข้อสอง อนุหนึ่ง ข้อสาม และข้อหกนะครับซึ่งกำหนดให้ผู้ขับขี่รถยนต์บรรทุกนอกเขตกรุงเทพมหานครเขตเมืองพัทยาหรือเขตเทศบาลนะครับต้องแสดงเครื่องหมายหรือสัญญาณนะครับในกรณีจำเป็นต้องจอดรถอยู่ในทางเดินรถนะครับเนื่องจากรถยนต์เนี่ยหรือเครื่องยนต์เนี่ยอุปกรณ์ของรถเนี่ยขัดข้องโดยมีเครื่องหมายทำด้วยแผ่นโลหะรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับยาวไม่ต่ำกว่าด้านละห้าสิบเซนติเมตรติดด้วยแถบสะท้อนแสงสีขาวนะครับขอบสีแดงกว้างห้าเซนติเมตรมีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับสีดำกว้างแปดเซนติเมตรยาวยี่สิบห้าเซนติเมตรหัวท้ายมนนะครับอยู่บนพื้นสีขาวนะครับในแนวดิ่งพร้อมขาตั้งโดยให้ฐานของรูปสามเหลี่ยมนะครับขนานกับพื้นไว้ในด้านหน้าและด้านหลังของรถนะครับห่างจากรถเนี่ยไม่น้อยกว่าห้าสิบเซนติเมตรและไม่ได้ให้สัญญาณนะครับเป็นไฟกระพริบสีเหลืองอำพันหรือสีขาวนะครับติดอยู่ด้านหน้าของรถนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับและสัญญาณไฟกระพริบสีแดงหรือสีเหลืองอำพันนะครับติดอยู่ด้านท้ายทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับรวมทั้งไม่ได้วางกลวยสัญญาณนะครับจราจรกองกิ่งไม้หรือวัตถุอื่นใดนะครับไว้ด้านท้ายของรถของจำเลยอันเป็นการวินิจฉัยนะครับเกินไปกว่าที่โจทก์นะครับกล่าวในฟ้องไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสองวรรคหนึ่งและศาลชั้นต้นนะครับยังไม่ได้วินิจฉัยเลยว่าจำเลยนะครับไม่ได้เปิดโคมไฟเล็กโคมไฟท้ายและโคมไฟส่องป้ายทะเบียนรถยนต์ไว้อันเป็นองค์ประกอบของพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราหกสิบเอ็ดและกฎกระทรวงนะครับฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองตามที่โจทก์ฟ้องหรือไม่แม้นศาลชั้นต้นนะครับจะปรับบทลงโทษจำเลยนะครับตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองในมาตราหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับตรงตามคำขอของโจทก์แต่ก็เป็นการมิชอบด้วยเช่นกันเพราะเป็นคำพิพากษานะครับที่ไม่ได้แสดงเหตุผลในการตัดสินในการวินิจฉัยข้อเท็จจริงและปรับเข้ากับข้อกฎหมายนะครับตามนัยยะแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่ง ร้อยแปดสิบหก อนุ หก โจทก์นะครับชอบที่จะอุทธรณ์โต้แย้งคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะครับในเรื่องดังกล่าวแต่โจทก์นะครับก็ไม่ได้อุทธรณ์และโจทก์นะครับฎีกาว่าโจทก์นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องอุทธรณ์ในเรื่องนี้เพราะศาลชั้นต้นนะครับยังคงลงโทษจำเลยตามที่โจทก์ฟ้องนะครับจึงรับฟังไม่ได้เมื่อจำเลยนะครับเป็นฝ่ายอุทธรณ์ว่าไม่ได้กระทำความผิดตามฟ้องนะครับและศาลอุทธรณ์ภาคสามเนี่ยเห็นว่าปัญหาดังกล่าวนะครับเป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยศาลอุทธรณ์ภาคสามเนี่ยมีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า วรรคสองและศาลอุทธรณ์ภาคสามนะครับฟังว่ารถยนต์บรรทุกสิบล้อของจำเลยนะครับเปิดโคมไฟเล็กโคมไฟท้ายและโคมไฟส่องป้ายทะเบียนรถยนต์ไว้และพิพากษายกฟ้องนะครับในความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราหกสิบเอ็ดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดด้วยดังนี้นะครับโจทก์เนี่ยจะฎีกาว่าพยานโจทก์นะครับและโจทก์ร่วมเนี่ยเบิกความยืนยันว่าจำเลยนะครับจอดรถในบริเวณที่เกิดเหตุโดยไม่ได้เปิดโคมไฟเล็กนะครับโคมไฟท้ายโคมไฟส่องป้ายทะเบียนรถยนต์นะครับจำเลยเนี่ยจึงกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดหาไม่ได้นะครับเพราะถือว่ามิใช่ข้อที่โจทก์นะครับได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบในศาลอุทธรณ์ภาคสามต้องห้ามมิให้ฎีกานะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราสองร้อยสี่สิบเก้าประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสิบห้านะครับศาลฎีกาเนี่ยไม่รับวินิจฉัยให้ส่วนความผิดนะครับตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราห้าสิบสี่วรรคสองนะครับมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดวรรคหนึ่งกรณีที่ผู้ขับขี่นะครับต้องจอดรถทางด้านซ้ายของทางเดินรถเนี่ยนะครับและจอดให้ทางด้านซ้ายของรถนะครับชิดกับขอบทางหรือไหล่ทางนะครับในระยะห่างไม่เกินยี่สิบห้าเซนติเมตรนั้นเห็นว่านะครับโจทก์เนี่ยบรรยายฟ้องในความผิดฐานนี้ว่าจำเลยนะครับจอดรถในช่องทางเดินรถในลักษณะกีดขวางการจราจรนะครับโดยไม่ชิดขอบทางทางด้านซ้ายแต่เมื่อข้อเท็จจริงนะครับฟังได้ตามที่ปรากฏจากภาพถ่ายนะครับภาพที่เจ็ดและภาพที่เก้าว่ารถยนต์บรรทุกสิบล้อของจำเลยนะครับจอดอยู่ในลักษณะเกือบชิดเส้นทึบริมขอบทางด้านซ้ายนะครับซึ่งสอดคล้องกับที่ได้จากคำเบิกความของร้อยตำรวจตรีประชุมนะครับพยานโจทก์และโจทก์ร่วมว่ารถยนต์บรรทุกสิบล้อนะครับของจำเลยเนี่ยจอดค่อนข้างชิดไปทางด้านซ้ายนะครับและเชื่อได้ว่า ในช่องทางเดินรถทางด้านขวานะครับของตัวรถเนี่ยยังมีพื้นที่ว่างอยู่พอสมควรนะครับดังที่ได้วินิจฉัยไว้แล้วข้างต้นจึงยังรับฟังไม่ได้ว่าจำเลยนะครับจอดรถยนต์บรรทุกสิบล้อเนี่ยในช่องทางเดินรถในลักษณะกีดขวางการจราจรนะครับโดยไม่ได้จอดรถเนี่ยให้ทางด้านซ้ายของรถนะครับขนานชิดกับขอบทางหรือไหลทางนะครับในระยะห่างไม่เกินยี่สิบห้าเซนติเมตรการกระทำของจำเลยนะครับจึงไม่เป็นความผิดดังกล่าวที่ศาลอุทธรณ์ภาคสามเนี่ยพิพากษายกฟ้องนะครับในความผิดฐานนี้ด้วยนั้นชอบแล้วนะครับฎีกาของโจทก์ข้อนี้ฟังไม่ขึ้นเช่นกันพิพากษายืนนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ เก้าสามสี่หกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับพยายามจะเรียกร้องกับคู่กรณีแล้วนะครับแต่คู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยเลยนะครับหรือไม่ก็คู่กรณีเนี่ยพยายามจะเยียวยาให้ท่านน้อยเกินสมควรนะครับหรือว่าคดีของท่านเนี่ยมีความล่าช้านะครับถ้าท่านเป็นผู้เสียหายและเป็นฝ่ายถูกนะครับติดขัดปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยจะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านเนี่ยจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับแล้วก็สำหรับคนที่รู้ตัวนะครับว่าเราขับรถเนี่ยไปเฉี่ยวชนผู้อื่นนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสหรือเราขับรถไปเฉี่ยวชนผู้อื่นนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายเราต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บเลยนะครับหรือไม่ก็เราต้องรีบเข้าไปเยียวยาครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับเราอย่าเพิกเฉยนะครับผิดแล้วเนี่ยเราก็ต้องรีบรับผิดนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยนะครับก็ได้นำเรื่องราวดีๆนำเก็บสาระความรู้ดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเนี่ยทางทีมงานทนายอ้อครับอยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือในบางครั้งเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ